สวัสดีค่ะน้องๆทุกคนนะคะ วันนี้พี่จะมารีวิวของเล่นตัวนี้นั่นเองค่ะ เป็นของเล่นสำหรับผู้หญิงบ้างนะคะ ก่อนหน้านี้เราจะรีวิวแต่ไดโนเสาร์วันนี้มารีวิวของเล่นตัวนี้บ้างดีกว่า เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันดีกว่าค่ะว่าของเล่นชิ้นนี้จะเป็นยังไงกันบ้าง นี้หน้ากล่องก็จะเป็นแบบนี้นะคะนี่เขาบอกว่าด้านหลังนะ จะประกอบแบบนี้นี่ใส่ปีกนางฟ้าข้างหลังนะคะ แล้วก็มีกระโปรงบานๆด้วย กล่องสวยน่ารักแบบนี้ลองดูสิคะว่าข้างในจะเป็นยังไง แบบนี้นี่เองไหนลองดูสิคะว่าถ้าประกอบแล้วมันจะสวยไหมเอ่ย นี่อันนี้เป็นชิ้นบนนะคะ แล้วก็มีปีก นี่มีปีกแบบนี้มีปีกทั้งหมด2อันนะคะ แล้วก็มีนางฟ้าแบบนี้ แล้วก็เป็นกระโปรง มีชิ้นส่วนทั้งหมด4ชิ้นด้วยกันนะคะ เดี๋ยวเราลองประกอบกันเลยดีกว่าค่ะ ว่ามันจะเป็นยังไง พี่แนนต้องเอาอันนี้อยู่ด้านหน้าหรือเปล่าอันนี้อยู่ด้านหน้านี่หันไปทางนู้น เดี๋ยวเราประกอบดูสิคะ ใส่ปีกก่อนลองดูซิ
นี่เรียบร้อยนะคะ
อย่างนั้นแหละค่ะถูกแล้วหนึ่งข้างอีกข้างหนึ่ง
พี่เนยหันถูกไหมเนาะ
อีกข้างหนึ่งถูกค่ะเอ้ยพี่แนนติดเบี้ยวค่ะใช่ค่ะ
ต้องหันแบบนี้
ใส่ข้างล่างก่อนยัดเข้าไปข้างล่างก่อนแล้วก็ดันเข้าไปข้างบน
นี่นะคะน้องๆใส่ไว้แล้วนะคะแล้วก็ดันข้างบนแก๊กอย่างนี้นะคะน้องๆส่วนอันนี้นะคะ
แบบนี้เลยนี่ต่อไปมาใส่กระโปรง
อันนี้คือด้านหน้าใช่ไหมคะพี่ผู้
ใช่ค่ะใช่เลย
ดูพร้อมกันนะคะพี่ผู้เพราะว่าพี่เนยก็เพิ่งประกอบเลยแกะมาให้น้องๆดู
พี่แนนลองใส่สิ เรียบร้อยแล้วค่ะเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะพี่แนน
เรียบร้อยแล้วค่ะ
พร้อมแล้วไหนลองเปิดดูสิคะว่ามันจะเป็นแบบไหน
อุ๊ยยังไม่ได้ใส่ถ่านค่ะ
อ๋อลืมค่ะอาใส่ถ่านก่อนเลย
ต้องดูสิ
ลองดูซิใส่ถ่านทั้งหมดกี่ก้อนคะ
3 ก้อนค่ะ
3ก้อนเนาะ
ก้อนที่1นะคะไปแล้วนะคะก้อนที่1
1ก้อน2ก้อน และ3ก้อน ใส่ถ่านทั้งหมด 3 ก้อนนะคะแล้วก็ปิดนี่ด้านหลังมันจะมีล้อด้วยนะมีล้อข้างหลังนะคะมีตรงนี้เนาะแล้วก็มีล้อด้านหน้าด้วยแสดงว่าตัวนี้มันต้องหมุนได้เพราะว่ามันมีตัวหมุนตัวนี้ด้วยเดี๋ยวมาลองดูนะคะว่ามันจะหมุนได้หรือเปล่า
ขออนุญาตปิดก่อนนะ
ลองดูซิ
เปิดนะ
นี่ไง เอากางปีกหมุนแล้ว อ๋อเป็นนางฟ้าหมุนได้แบบนี้เลยนี่น้องๆสวยมากเลย นี่ เอาชนไปแล้วอ๋อมันเป็นระบบชนถอยด้วยน้องๆถ้าเกิดมันชนสิ่งกีดขวางมันก็จะถอยหลบ นี่ นี่ค่ะ หมุนอีกแล้ว เป็นไงเอลซ่าเอลซ่าใช่ไหม นี่แบบนี้เลย มีไฟหลายๆสีแบบนี้เลยนะคะน้องๆถ้าไปเล่นตอนกลางคืนเนี่ยมันจะสวยมากเลยนะ นี่ถอยมาแล้วถอยมาแล้ว มันเป็นแบบนี้น้องๆแล้วมันถอยหลังไปเรื่อยๆอ่ะ แล้วมันก็หมุน สวยไหมคะน้องๆนี่ไงสำหรับน้องๆผู้หญิงเนาะ
ฝากกดติดตามช่องอ้วนคูณ2กด Subscribe และกดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย